ผมพันตรีรณรงค์สังชัยภูมิผู้บังคับอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ2-2ได้รับคำสั่งจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเพื่อไปรับผู้ป่วยเพศชายอายุ 28 ปี ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ได้รับบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรง โดยอากาศยานได้ทำการยกตัวจากชุดปฏิบัติการบินทหารบกกองกำลังผาเมืองในเวลา 16:00 น.ใช้เวลาบินประมาณ 50 นาที ทั้งนี้ถ้าเป็นการลำเลียงผู้ป่วยทางรถยนต์ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในระหว่างการลำเลียงได้ครับ
กระผมพันตรีปฏิวัติจักมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนักบินในภารกิจบินนี้รู้สึกมีความภาคภูมิใจและดีใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคน
กับผมครับจ่าสิบเอกนนทวัฒน์มณีชาติอนันต์ครับตำแหน่งช่างอากาศยานก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้มีส่วนช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ทุรกันดารครับเพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาที่ได้มาตรฐานทันเวลาและป้องกันการเสียชีวิต
กระผมจ่าสิบเอกนาทีมิบุตรตำแหน่งช่างอากาศยานในฐานะทีมอากาศยานฐานบกได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสมความมุ่งหมายกระผมมีความภาคภูมิใจมากครับ
ครับ
อีกทั้งยังเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกและศูนย์การบินทหารบกซึ่งเป็นการใช้ยุทโธปกรณ์ซึ่งจัดหามาโดยเงินภาษีประชาชนมาช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยอาการหนักตลอดจนช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารให้ได้มากที่สุดครับ